ซ่อนรักในวังลับ บทที่ 12 พระสนมของข้านั่งคุกเข่าที่พื้นก้มตัวลงต่ำ มีนางกำนัลยศต่ำผู้หนึ่งหมอบต่ำอยู่บนพื้นข้างๆ ด้านหลังมีข้าและหย่าอิงคุกเข่าเป็นเพื่อนอยู่ไม่ไกล เวลาผ่านไปช้าๆ ในขณะที่ทุกคนล้วนสงสัยในท่าทีสงบนิ่งของฮ่องเต้ จู่ๆเฟิงกงกงที่ทุกคนไม่ทันสังเกตว่าหายไปจากข้างกายฮ่องเต้ก็ก้าวเข้ามา เบื้องหลังยังมีนางกำนัลจำนวนไม่น้อยที่ดูเหมือนจะถูกโบยมาจนอ่วม ถูกหิ้วมาวางไว้ราวกับผ้าขี้ริ้วเก่าๆ เพียงเห็นคนผู้นี้ก้าวเข้ามา ข้าก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกแล้ว ต่างจากจางผินที่เพียงเห็นกลุ่มคนที่ถูกโบย ใบหน้าก็ซีดขาวจนปิดไม่มิด เฟิงกงกงก้าวเข้าไปกระซิบบางสิ่ง เมื่อถอยออกมา ดวงตาดำจัดทรงอำนาจคู่นั้นก็ดูราวกับจะมืดมิดลงไปอีก ริมฝีปากหยักคลี่ยิ้ม ราวกับสบายอกสบายใจยิ่ง หากแต่รัศมีรอบกายกลับบ่งบอกตรงกันข้าม สุรเสียงที่เอ่ยคำยิ่งเยียบเย็น
ในขณะที่เราต้องแบกภาระของแผ่นดินจนเต็มบ่า ตำหนักในกลับยิ่งมายิ่งวุ่นวาย เช่นนี้เราจะปกครองบ้านเมืองให้สงบสุขได้เช่นไร
โชคดีที่ฮองเฮายังทรงพระประชวรอยู่ที่ตำหนัก มิฉะนั้นประโยคเดียวนี้มิเท่ากับตบหน้าฮองเฮาเลยหรือ ข้าแอบคิดอย่างขนลุกในใจ อันที่จริงแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็แทบจะปลดฮองเฮาได้เชียวนะ โทษฐานที่ไม่สามารถปกครองคนในตำหนักให้ดี แต่มากล่าวต่อหน้าเหล่านางสนมยศต่ำเช่นนี้ ทรงคิดจะให้ฝูงแร้งวิ่งไปลงตำหนักนั้นหรือเพคะ ข้าคิดอย่างขมขื่นแทนฮองเฮาเหนียนผู้นั้น เหล่านางสนมกำนัลไม่มีผู้ใดกล้าสบสายพระเนตร แต่ภายในใจเล่าผู้ใดจะล่วงรู้ว่าคิดอะไร
ในเมื่ออยู่อย่างสงบกันไม่เป็น เช่นนั้นก็คงต้องจัดการให้เด็ดขาดสินะ
สุรเสียงเย็นยะเยือกนั้นยังคงกล่าวต่อช้าๆ มือใหญ่วางถ้วยชาไม่หนักไม่เบา ก่อนใช้ปลายนิ้วลูบไล้ที่ขอบถ้วยเล่น
จางผินหลอกลวงเบื้องสูง เรื่องตั้งครรภ์ใส่ร้ายคังเจาหลง แพรขาวสามศอก
ฝ่าบาท หม่อมฉันถูกใส่ร้ายเพคะ ฝ่าบาท เจ้าของนามถลาลงมาคุกเข่าแทบบาทฮ่องเต้ ดวงหน้าที่เคยงดงามซีดขาวจนแทบไม่มีสีเลือด ไม่เพียงแต่จางผินที่สติแทบหลุด แม้แต่นางในคนอื่นๆที่นั่งอยู่ยังเสียอาการ เมื่อเรื่องกลับกลายไปเป็นเช่นนี้ เหตุใดเรื่องวางยาพิษลี่ชงหลงจึงกลายเป็นเรื่องจางผินหลอกลวงเบื้องสูงเล่า
ฝ่าบาท หม่อมฉันรับใช้ฝ่าบาทด้วยความจริงใจ เหตุใดพระองค์จึงตัดสินใจเรื่องเราโดยไม่ไต่สวนเล่าเพคะ
จางผินคลานเข้าจับพระบาท หากฮ่องเต้กลับดึงออก โบกมือไปให้กงกงข้างกาย เฟิงกงกงคำนับ ก่อนจะเดินไปใกล้นางกำนัลคนหนึ่งที่สภาพไม่ดีนัก
นางกำนัลผู้นี้เป็นญาติกับนางกำนัลคนสนิทของจางผิน บิดาของนางเป็นหมอ ทางสกุลจางสายรองมีบุญคุณกับบิดานางอยู่ บิดานางจึงได้จัดหายาตำรับหนึ่งที่ทำให้ร่างกายมีชีพจรเหมือนกับคนตั้งครรภ์ และยังมียาอีกตำรับหนึ่งที่เมื่อดื่มลงไปแล้วฤดูจะมามากผิดปกติ และส่งผลให้ชีพจรสับสนเหมือนดั่งสตรีที่แท้งบุตรพะยะค่ะ ฝ่าบาท หม่อมฉันถูกใส่ร้ายเพคะ หม่อมฉันถูกใส่ร้าย
จางผินโขกศีรษะลงกับพื้นจนศีรษะแตก พร่ำเอ่ยคำไม่หยุด หากฝ่าบาทเพียงคลี่ยิ้มเย็นชา
หากเพียงเท่านั้นไม่เพียงพอ เจ้าอยากได้ข้อหายุยงส่งเสริม และจัดหายาพิษให้ลี่ชงหลงด้วยหรือไม่ เฟิงฉี พะยะค่ะ พิษดอกไม้แดง พิษต้องห้ามจากด่านนอกเมือง พิษนี้ยามได้รับอาการดูร้ายแรง หากไม่ส่งผลกับชีวิต ไม่ส่งผลเสียกับบุรุษ แต่สำหรับสตรีแล้วกลับทำลายอวัยวะภายใน จนไม่สามารถตั้งครรภ์ได้พะยะค่ะ นางแพทย์สยา เจ้าบอกว่าเป็นเพียงพิษไม่ร้ายแรงอย่างไรเล่า มิน่าเล่า ไอ้ขันทีชั้นต่ำนั่น ถึงไม่เป็นอันใด เพราะมันไม่ใช่สตรี เจ้ามันงูพิษ สารเลว
ลี่ชงหลงที่คงจะเพิ่งฟื้นสติได้ฟังถึงกับตะโกนออกมาอย่างเสียจริต แต่จะโทษใครเล่าในเมื่อเลือกที่จะดื่มยาพิษนั้นไปด้วยตนเอง ข้าก็อยากสงสาร แต่ความสมน้ำหน้ามีมากกว่า
เจ้ายังมีอะไรจะพูดอีกหรือไม่ จางอี้หลัน เสียทีที่เจ้ารับใช้เรามายาวนาน เจ้าน่าจะรู้ดีว่าเราเป็นเช่นใด ตำหนักในของเรา เจ้าคิดหรือว่าเราจะไม่รู้สิ่งใด หากไม่ใช่เรื่องใหญ่โต เราไม่เคยยุ่ง เจ้าไม่ควรก้าวล่วงเรา เจ้าน่าจะรู้ดีมิใช่หรือ
ฮ่องเต้เหยียดยิ้มเย็นชาเอ่ยถาม
ฝ่าบาท เอาเถิด เห็นแก่ที่เจ้ารับใช้เรามายาวนาน เราจะดูแลครอบครัวเจ้าเป็นอย่างดี เจ้าก็ไปรับโทษเสียเถิด
จางผินแทบไม่มีแรงทรงตัวเหลืออยู่ ใครที่ฉลาดพอย่อมฟังความในนี้ออกโดยง่ายดาย จะเลือกสละชีวิตตนเพียงหนึ่ง หรือลากทั้งตระกูลไปกับตนเองด้วย ข้อนี้จางผินย่อมคิดได้เอง ดังนั้นยามที่นางกำนัลผู้มีกำลังมากลากนางออกไป นางจึงปล่อยกายให้ลากไปแต่โดยดี ข้าได้แต่ทอดถอนใจ อีกหนึ่งชีวิตที่สังเวยวังหลังแห่งนี้ และคงไม่ใช่รายสุดท้าย ฮ่องเต้เฉียนเฟิงไม่มองสนมที่ถูกลากไปแม้แต่น้อย ใบหน้าเรียบเฉยเย็นชานั้นดูคุ้นตาข้ามากกว่าใบหน้าเสเพที่เห็นเป็นประจำเสียอีก สนมนางในทั้งหมดที่อยู่ณที่นี้แทบไม่มีใครกล้าหายใจ ข้าเองก็ได้แต่ก้มหน้าต่ำจนกระทั่งพระสนมของข้าถูกประคองให้ลุกขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ด้านข้าง
เป็นเราทำให้เจ้าลำบากแล้ว เราจะชดเชยให้เจ้าแน่นอน
หามิได้เพคะ เพียงเรื่องราวกระจ่าง หม่อมฉันล้างมลทินได้ เท่านี้หม่อมฉันก็ดีใจแล้วเพคะ
น้ำใจของเจ้าเรารับรู้แล้ว
ฮ่องเต้ตบเบาๆที่หลังมือของพระสนมก่อนกล่าวปลอบใจอีกเล็กน้อย จึงก้าวกลับไปที่เดิม ดวงตาดำจัดกวาดมองทุกนางในที่นั้น
ลี่ชงหลงดื่มยาพิษ ป้ายสีคังเจาหลง เห็นแก่ที่ต้องพิษ จนไม่อาจตั้งครรภ์ เพียงลดขั้นเป็นเป่าหลิน ย้ายไปเรือนผิงอัน ถอดป้ายไม่ต้องมารับใช้เราตลอดชีวิต คังเจาหลงถูกป้ายสี เป็นความผิดเรา เราละอายใจยิ่ง เลื่อนขั้นเป็นคังกุ้ยเฟย ให้กรมพิธีการจัดหาวันเหมาะสม ทำพิธีเลื่อนตำแหน่งต่อไป วันนี้พวกเจ้ากลับกันไปได้แล้ว
ตรัสจบก็สะบัดชายฉลองพระองค์จากไปทันที ทิ้งไว้เพียงความเงียบและสายตาที่มองมาที่พระสนมข้าอย่างตกตะลึง พวกนางได้แต่นั่งอย่างทำอะไรไม่ถูกอยู่อย่างนั้น เมื่อตอนนี้พระสนมที่ตำแหน่งสูงสุดย่อมเป็นพระชายาคังกุ้ยเฟยผู้นี้แล้ว พระสนมค่อยๆลุกขึ้นยืนเดินนำออกไป จึงมีผู้ที่พอรู้ตัวถวายความเคารพและกล่าวคำยินดีต่างๆนานา แต่ในใจเล่าผู้ใดจะล่วงรู้ พระชายาเกาะแขนข้าเดินออกมาจากตำหนักของลี่ชงหลงที่กำลังจะกลายเป็นอดีต เมื่อก้าวมาพ้นตำหนักก็ชะงักฝีเท้าก่อนหันหลังไปมองตำหนักงดงามที่เพิ่งจากมา พระชายาข้าเอ่ยเรียกด้วยความเป็นห่วง หากพระชายาเพียงหลุบสายตาก่อนจะเอ่ยคำ ไม่มีอะไร ไปเถอะ เมื่อผู้เป็นนายกล่าวเช่นนั้น ข้าจึงได้แต่ประคองพระองค์ขึ้นเกี้ยวเพื่อกลับตำหนัก สั่งให้ขันทีแบกเกี้ยวระมัดระวังให้ดี ก่อนจะก้าวขาตามเกี้ยวไป แม้ในใจจะยังสับสน สายตามุ่งมาที่เห็นเพียงชั่วแวบเดียวของพระชายานั้นเป็นข้าตาฝาดใช่หรือไม่ เมื่อปีใหม่มาถึง เรื่องราวของลี่ชงหลงก็ราวกับจะถูกลบเลือนไปจนหมดจด ถ้าจะให้กล่าวจริงๆ คงเป็นบิดาของอี้เหยียนเหมยที่ไม่ยินยอมรวมตัวกับขุนนางที่ตนถือหางถวายฎีกาให้ฝ่าบาททบทวนโทษของอี้เป่าหลิน อ้างว่าเพราะโดนหลอกใช้ ขอฝ่าบาทเมตตาลดโทษให้นาง ได้ยินมาว่าฮ่องเต้เรียกทั้งหมดเข้าพบเพียงไม่กี่ชั่วยาม ฎีกาที่มีก็หายเข้ากีบเมฆ ไม่เหลือเรื่องราวใดๆให้จดจำ พอๆกับอี้เป่าหลินที่กลายเป็นภาพจางๆของตำหนักในไป ในลักษณะนี้เอง ปีใหม่นี้เนื่องจากยังอยู่ในการไว้ทุกข์ให้อดีตฮ่องเต้ การจัดงานปีใหม่จึงไม่ได้จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการนัก เพียงมีงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆ ประดับยศให้นางสนมกำนัลไม่กี่คน แจกจ่ายของขวัญไปยังจวนเสนาบดีที่สำคัญก่อนจะเสด็จจากไปประทับยังตำหนักเจียผิง เพื่อเฝ้าปีด้วยกันตามธรรมเนียมปฏิบัติที่มีมา แต่คืนต่อมาก็เสด็จมาที่ตำหนักฮวานเล่อสร้างความริษยาเป็นวงกว้าง แต่จะมีผู้ใดกล้าเอ่ยอะไร เมื่อพระชายาในตอนนี้ยศสูงกว่าพวกนางทั้งหมด ถัดจากเทศกาลปีใหม่ เทศกาลต่อมาก็คงหนีไม่พ้นเทศกาลหยวนเซียว เนื่องจากคืนของเทศกาลหยวนเซียวเป็นคืนแรกของปีใหม่ที่เห็นพระจันทร์เต็มดวง จึงมีประเพณีแขวนโคมไฟ ดังนั้นเทศกาลหยวนเซียวจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าเทศกาลโคมไฟ ซึ่งถือเป็นเทศกาลสำคัญ เป็นเทศกาลแห่งการฉลองด้วยไฟอย่างแท้จริง มีทั้งพลุ ประทัด ดอกไม้ไฟ โคมไฟ ประดับตกแต่งกันตระการตายิ่งนัก สถานที่ต่างๆ และทุกบ้านจะประดับโคมไฟ โดยเฉพาะย่านการค้าจะจัดงานโคมไฟขนาดใหญ่ โคมไฟที่แขวนอวดในเทศกาลหยวนเซียว ส่วนมากจะทำด้วยกระดาษสีต่างๆ จะทำเป็นรูปภูเขาสิ่งก่อสร้าง คน ดอกไม้ นก และสัตว์ชนิดต่างๆ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย เด็กหรือผู้เฒ่า ล้วนจะไปชมโคมไฟ ทายปริศนาโคมไฟ ร่วมชมการละเล่นต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบำไม้ต่อขา รำพัด เชิดสิงโต ล้วนมีทั้งสิ้น สิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้ คือการกินบัวลอยที่ทำจากแป้งข้าวเจ้า ภายในมีทั้งไส้หวานและไส้เค็ม ปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วนำไปต้มหรือนำไปทอด เรียกขนมชนิดนี้ว่าฟูหยวนจือ หรือทังหยวน โดยมีความหมายเหมือนกัน ทั้งยังออกเสียงใกล้เคียงกัน และเมื่อรวมกันแล้วก็ได้ความหมายถึงการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาของคนในครอบครัว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของเทศกาลนี้ นอกจากนี้เทศกาลหยวนเซียวโดยนัยยะแล้วยังเป็นเทศกาลแห่งคู่รักอีกด้วย เนื่องจากสตรีส่วนใหญ่จะเก็บตัวอยู่แต่ในเรือนชานไม่ค่อยมาร่วมกิจกรรมนอกบ้าน ในเทศกาลนี้จะได้มีโอกาสออกมาชมการประดับโคมไฟเล่นทายปริศนา ทำให้หนุ่มสาวทั้งหลายมีโอกาสมองหาและเลือกคู่ครองในอนาคตของตนได้ ดังนั้นแม้จะไม่สามารถจัดใหญ่โตอย่างที่เคยเป็น เพราะยังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ แต่ความสนุกของเทศกาลก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงนัก แน่นอนว่าทั้งหมดที่กล่าวมาย่อมเกิดขึ้นที่นอกวัง ส่วนในพระราชวังนั้นออกจะเงียบเหงาสักนิด เมื่อมีข้อห้ามไม่ให้เล่นไฟ มีเพียงการประชันโคมจากฝีมือของเหล่าบรรดาพระสนมเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่ยังดีที่ยังมีงานฉลองที่ฮ่องเต้จะเสด็จมาเสวยบัวลอยสอดไส้ธัญพืช8ชนิด ซึ่งเป็นของพิเศษในวัง การเสวยจะเป็นการเสวยบัวลอยง่ายๆกับพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารจะเสด็จขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สำหรับสนมชายาทั้งหลายแล้ว แม้บัวลอยจะค่อนข้างอร่อยและประณีตมาก แต่ก็ไม่สำคัญเท่าเรื่องที่ว่าคืนนี้ฝ่าบาทจะโปรดปรานโคมไฟของผู้ใด เมื่อแต่ละตำหนักล้วนต่างตั้งอกตั้งใจใช้โคมไฟนี้ดึงดูดฝ่าบาทให้มาหว่านพืชพันธุ์ที่ตำหนักของตนเสียที หลังจากชิมบัวลอยพูดจายกยอกันไปมาชมการแสดงกันเล็กๆน้อยๆไปแล้ว ก็ถึงเวลาอันแสนตื่นเต้น ข้าเห็นมือน้อยของพระชายาสั่นเล็กน้อยด้วยความประหม่า แต่ยังคงแสดงสีหน้าอ่อนโยนเฉกเช่นสายน้ำเหมือนเคย ด้วยความสูงศักดิ์จึงได้ยืนเคียงเยื้องไปด้านหลังฮ่องเต้เล็กน้อย มีเพียงฮองเฮาที่ยืนเคียงกับฝ่าบาทเดินชมโคมไฟไปพร้อมกัน โคมไฟหลายดวงได้รับการชื่นชมไม่น้อย แต่ฝ่าบาทก็เพียงชื่นชม ไม่ได้สั่งให้ขันทีเก็บโคม จนกระทั่งมาถึงโคมไฟของพระชายา สายตาฝ่าบาทมีรอยยิ้มเล็กน้อย สั่งให้คนนำโคมไปเก็บ โดยไม่ได้ตรัสคำใด เรียกความริษยาและความงุนงงให้ทุกสายตาที่จับจ้อง ข้ากรอกตามองบน โคมนั้นงดงามก็จริง แต่เมื่อเทียบกับทุกโคมที่ผ่านมากลับดูเรียบง่าย แต่ฮ่องเต้ก็ทำเป็นปลื้มอกปลื้มใจหนักหนา บางทีข้าก็คิดว่าการเป็นฮ่องเต้นี่ก็ต้องหน้าหนาพอตัวเช่นกัน แต่ก็เอาเถอะ เพียงฮ่องเต้ชอบ พระชายาของข้าดีใจก็พอแล้ว หลังจากชมเชยโคมจนพอใจ ฮองเฮาที่ทรงอ้างว่าร่างกายยังไม่ฟื้นจากอาการป่วยดี จึงทูลลาขอไปพักผ่อน ฝ่าบาทจึงจูงมือพระชายาของข้ากลับตำหนักฮาวาเลอร์ สร้างความอิจฉาริษยาให้บรรดานางในอีกครั้ง ชีวิตในวังหลวงของข้าเป็นไปในลักษณะนี้เอง ตอนเช้าไปเข้าเฝ้าฮองเฮาที่ตำหนัก ฟังคำเหน็บแนมนุ่นซ่อนเข็มของบรรดาสาวงามในวังหลัง กลับมาก็ปรนนิบัติพระสนมพักผ่อน ก่อนเดินตรวจตราตำหนักบ้าง ไปเยี่ยมลุงหวงบ้าง ตระเตรียมบรรดาของใช้ของบำรุงให้พระสนมบ้าง ข้าเวลาก่อนตอนเย็นจะเตรียมต้อนรับฝ่าบาทที่มาเยือนตำหนักบ่อยๆ ถึงขั้นอนุญาตให้ตำหนักฮาวาเลอร์มีครัวเป็นของตนเอง สร้างความอิ่มหนำสำราญให้ข้าอย่างมาก เพราะการได้รับอนุญาตให้จัดตั้งครัวเอง หมายความว่าต้องหาพ่อครัวนอกพระราชวังมาทำอาหาร นั่นแปลว่าพระสนมจะเลือกใคร ที่ทำอาหารอร่อยแค่ไหนมาก็ได้ พ่อครัวในตำหนักฮวาเลอร์ที่หามานั้นมาจากบ้านสกุลเซินซึ่งข้าบอกเลยว่าทำอาหารอร่อยจนอยากจะให้มิชลินสตาร์แต่ถึงจะมีฝีมือยอดเยี่ยมเพียงใดก็ไม่สามารถเข้าทำงานในห้องเครื่องฮ่องเต้ได้อย่างเด็ดขาด ส่วนกลุ่มพ่อครัวหลวงที่คอยถวายงานรับใช้เป็นประจำก็ยังต้องทำอาหารถวายตามปกติ อาจดูไร้แก่นสารไปบ้าง แต่ชีวิตนางในก็มีเพียงเท่านี้จริงๆ มิน่าเล่าบรรดาหญิงงามของวังหลังจึงมีเวลาว่างหาเรื่องใส่ตัวไปมา แต่เพราะเป็นเรื่องเล็กน้อยจนข้าและพระชายาขี้เกียจจะสนใจ อยากทำอะไรก็ทำเถิด ตราบใดที่ไม่ส่งผลร้ายแรงกับพระชายาข้า ก็ถือว่าเป็นสีสันในวังหลังไม่น่าเบื่อจนเกินไป จวบจนกระทั่งใกล้ถึงวันประสูติของฮ่องเต้ที่วนกลับมาอีกครั้ง เพราะหมดช่วงไว้ทุกข์แล้ว ปีนี้การจัดงานย่อมต้องยิ่งใหญ่อลังการ เหล่าบรรดาเมืองขึ้นล้วนส่งราชทูตพร้อมพรักด้วยของบรรณาการสูงค่า ล้วนตบเท้ากลับเข้ามาถวายพระพรด้วยความกระตือรือร้นยิ่ง ในบรรดาเมืองขึ้นเหล่านั้น แคว้นเจี๋ยที่อยู่ไกลที่สุดกลับมาถึงเป็นกลุ่มแรก ขบวนดูกระทัดรัด สมกับเป็นขบวนเดินทางไกล ราชทูตล้วนเข้าพำนักในตำหนักเย่เหยา ซึ่งเป็นตำหนักรับรองนอกกำแพงวัง เพียงคณะทูตแคว้นเจี๋ยมาถึงได้ไม่นาน ข่าวว่าในขบวนมีหญิงงามติดตามมาด้วย ก็แพร่กระจายไปทั่วเมือง ผู้คนล้วนอยากชมโฉมหญิงงาม เพราะหลายคนเดาได้ไม่ยาก คณะทูตจากแดนไกลจะพกพาหญิงงามมาทำไม หากนางมิใช่หนึ่งในของบรรณาการที่ตามมาด้วย แต่คณะทูตแคว้นเจี๋ยกลับเก็บตัวเงียบเชียบ ยิ่งสร้างความอยากรู้อยากเห็นให้กับผู้คนมากขึ้นไปอีก หากบอกว่าขบวนของเมืองเจี๋ยเรียบง่ายยิ่ง ขบวนของแคว้นลู่ก็เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการ รื่นเริงเป็นอย่างยิ่ง นางรำอ้อนแอ้นอรชร ร่ายรำโปรยดอกไม้นำขบวน ตามมาด้วยรถม้าตกแต่งหรูหรายิ่ง มีราชทูตหนุ่มขี่ม้า ยิ้มหวานอวดฟันขาวไปมา อย่างไม่ห่วงเนื้อห่วงตัว หญิงสาวหลายนางที่แอบมาดูความรื่นเริง ถึงกับเก็บเอาไปเพ้อฝันหลายนาง นางรำที่ร่ายรำล้วนทรหดอดทน นางสามารถร่ายรำจากหน้าประตูเมืองมาจนถึงตำหนักเย่หยางได้ ข้านับถือความแข็งแกร่งของร่างกายพวกนางยิ่งนัก ยิ่งเขาเล่าว่าพวกนางล้วนสวมเสื้อผ้าโปร่งบาง ดึงดูดสายตาบุรุษทุกผู้ทุกนาม จนแทบจะทำให้ผัวเมียหลายบ้านแทบแตกหักกัน ข้ายิ่งนับถือในความสามารถของพวกนางยิ่งนัก ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาจากนอกวัง ข้าผู้อยู่ในวังหลังย่อมมิอาจรับรู้ได้ด้วยตาตัวเองอยู่แล้ว และเพราะเสียงเลื่องลือเสียงเล่าอ้างดังกล่าว ก็เหมือนว่าจะเกิดคลื่นลมบางอย่างก่อขึ้นในวังหลัง นายหญิงแต่ละคนล้วนเสาะหาเครื่องประทินโฉม ผ้าไหม ชุดออกงาน ล้วนเสาะหาช่างที่ดีที่สุด งดงามที่สุดมาประชันกับหญิงงามตามข่าวลือ ซึ่งถ้าถามข้า ข้าว่ามันค่อนข้างจะไร้สาระ แต่สำหรับพระชายาและหยาอิง คงไม่ใช่ พวกนางล้วนเชื่อว่าข่าวลือคือเรื่องจริงที่มาก่อน ดังนั้นสิ่งที่พวกนางทำคือการเตรียมประทินโฉม บำรุงผิวพรรณ ยิ่งในช่วงนี้ที่ฝ่าบาทยุ่งรับราชกิจ จนไม่ได้มาเยือนตำหนักในหลายคืน ทั้งคู่จึงเร่งบำรุงทั้งผิวทั้งผม จนข้าแอบตกตะลึงในความพยายามของคนทั้งคู่ ซึ่งมันจะไม่มีอะไรเลย หากไม่เพราะการบำรุงต่างๆ ล้วนตกทอดมาถึงข้าด้วย ข้าผ่านช่วงเวลามาอย่างยากลำบาก อะไรที่ต้องนำไปใช้กับพระสนม ย่อมมีค่า หรือไม่ก็อย่าอิง เป็นหนูทดลองยาเสมอ ซึ่งถามว่าข้าปฏิเสธได้ไหม ก็ไม่ได้ ได้แต่ก้มหน้าก้มตารับกรรมนี้ไป ช่วงนี้ข้าคงอยู่ในช่วงเติบโตเต็มที่ จำได้ว่าช่วงที่ผ่านมา ความสูงของข้าพุ่งพรวดอยู่พักหนึ่ง และตอนนี้ก็ค่อยๆลดความเร็วในการสูงลงแล้ว ความกลมของร่างก็เริ่มกลายเป็นเพรียวขึ้น ตามความสูงที่เพิ่มขึ้น สิ่งใดที่ควรมีก็มี สมกับการเป็นหญิงสาวขึ้นมาบ้าง และเพราะได้รับการบำรุงในช่วงนี้ จึงทำให้ผิวพรรณพอจะผ่องขึ้นมาบ้าง แม้ไม่อาจเทียบเคียงกับนายหญิงท่านใด แต่ในบรรดานางกำนัลด้วยกัน ข้าคิดว่าข้าก็น่าจะได้อยู่แถวหน้ากับเขาเหมือนกันนะ ฮ่อฮ่อ ใกล้ถึงวันงานเข้ามาทุกที วังหลังยิ่งเดือดหนัก เพราะพระราชพิธีนี้ความคึกคักไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะการจัดงานฉลองเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงสีสันของเสื้อผ้า ปกติแล้วไม่ใช่ทุกคนจะแต่งกายด้วยสีสันที่ตนต้องการได้ เพราะมีกฎมนเทียนบานควบคุม แต่สำหรับในวันนั้นสามารถใส่เสื้อสีใดก็ได้ตามแต่ตนชอบ โดยไม่ต้องคำนึงถึงกฎมนเทียนบาน ยิ่งเหล่านางในนอกจากจะเลือกสวมใส่สีได้ตามใจ วันพระราชพิธียังสามารถเพิ่มความอลังการบนเสื้อผ้าที่จะสวมใส่ได้อีกหลายเท่าตัว จากการปักลวดลายเป็นอักษรมงคล สัญลักษณ์มงคลบนเสื้อผ้า ฟังแค่นี้ก็คงรู้แล้วใช่หรือไม่ ว่าการแข่งขันในวังหลังจะร้อนแรงเพียงใด ข้าเห็นนายหญิงหลายคนเริ่มเก็บเนื้อเก็บตัว หลายคนถึงกับลาป่วย ไม่ไปเข้าเฝ้าฮองเฮาที่ตำหนัก จนฮองเฮาปิดตำหนัก ไม่รับการคารวะ แจ้งว่าเพราะเหล่านางในล้วนเจ็บป่วยมากมาย พระองค์ที่ร่างกายอ่อนแอ จึงไม่อยากให้พวกนางนำความเจ็บป่วยมาสู่พระองค์ จึงทรงปิดตำหนักไม่รับคารวะผู้ใด เรียกว่าตบหน้าบรรดาสนมนางในผู้อยากจะสวยจนหน้าชา แต่ข้ากลับไปได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่าที่ทรงปิดตำหนักเพราะขี้เกียจตื่นเช้า ขี้เกียจแต่งตัว ข้าว่ามันน่าจะเป็นเพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างเท่านั้น หรือเปล่านะ ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ